สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สองสาวหน่วยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ มื้อนี้วันอังคาร แต่ว่าพ่อใหญ่จัดเปิดบ่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าเพราะอะไรลูก
เพราะหนูจะไปวัด
เอาเพราะหนูจะไปวัดอีฟมึงความรอเหลาเอาการ โอ้ โอ้เกงยีนขาบ้าน โอ้โห บ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่ารุ่นพี่เขาไปทัศนศึกษาจัสเปอร์ยังไม่ถึงสามขวบเลยไม่ได้ไปนะคะ ต้องรอไปปีหน้า ปีนี้เด็กสองขวบ เบบีสองขวบไม่ได้ไป ใช่ไหมลูก
ถ้าหัวต้องต้องต้องไม่ไป
โอ้อู้เกิบเกิบไหนไหนดูเกิบหน่อยสิ โอ้โห โอ้ย เอฟ ซี ได้ใจดีก็ซื้อเกิบให้บักจัดเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยมึงยักษ์ อ๋อ อันนี้คือสัตว์เลี้ยงของเขา ผู้ชายเลี้ยงแมวนี่เป็นผู้ชายอ่อนโยนเด้อ
ใช่แมว
โอ้ อันนี้ชื่ออะไร อันนี้ชื่อไอ้วัว
ไอ้บัว
เออ
อันนี้ชื่อ
อันนั้นชื่อไอด้า
ไอ้ด้า
แมวปะ
อันนี้อันนี้ไออันนี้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 ลูกมัน
อ๋อ มันเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ใช่
โอ้ยบักผีบ้าถามว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไปค่ะ เดี๋ยวไปไปวัดกันค่ะพี่น้อง
พระเถระตอบว่า พระภิกษุหนุ่มทุกรูปเจริญสติปัฏฐาน
ร้อนไหม ไปเลยเดินไปนู่นใส่บาตรทางนู้น
พวกท่านสำรวมระวังทวารหกไว้ทุกประตู จิตใจของท่านไม่เคยฟุ้งซ่านหรือจินตนาการในสิ่งที่เห็น
เออรถดำ ไปเลย
ไม่ถือไม่ไหว
พระราชาเช่น
ไปนู่นจะไปไหว้หลวงพ่อแก้วเจ้าค่ะ
ให้เราพยายามกำหนด
หลวงพ่อแก้ว
เห็นหนอ
ครับลูก เข้าไปเลย
เห็นหนอ ในขณะที่เห็น
ครับ
ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ในขณะที่ได้ยิน การกำหนดต้องอาศัยความตั้งใจและภาคเพียรจริงๆนอกจากนี้จะต้องมีความแม่นยำของจิต
เข้ามา อ่านั่งลงกราบ กราบเลยสามครั้ง
ซึ่งจะช่วยให้สามารถกำหนดอารมณ์เป้าหมายได้อย่างถูกต้อง สติจะต้องตั้งมั่นอยู่เพื่อสามารถหยั่งลึกลงสู่อารมณ์ได้
ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ
นั้น
นี่คือ
บางทีเราอาจจะ
ห้วยแก้วเด้อพี่น้อง
ว่า
อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วน้ำบ่ทันล้นนะคะมันจอกแหนมากองกันอยู่
มันน่าจะยาก เราอาจจะสนุกกับการที่จิต
น้ำยังไม่ล้นนะคะ
ออกไปแล้วนั้น
ฝั่งทางนู้นคือ
เราก็อาจใช้พลังบังคับจิตให้ออกไปได้
บ้านผือน้อยนะคะหมู่เจ็ด หมู่สิบเจ็ด
แต่ถ้าเราให้ออกไป
แล้วก็บ้านโนนสมบูรณ์ เส้นทางนู้นลัดไป
มันก็ต้องถูกออกไป
โนนนารายณ์ได้เด้อค่ะพี่น้อง
แต่พระพุทธองค์ก็ทรงห้าม
ส่วนนี้ก็คือพ่อใหญ่จัสเปอร์
ให้ทำ
หันหน้ามามึง
เหมือนกัน ปัจจุบันอาจสังเกตเห็นว่า
ยิ้มหล่อสิ ยิ้มหล่อ
จาก
เราคนหล่อเราต้องยิ้มหล่อไอ้ย
เราเอาใจใส่กับปัจจุบัน
ี
อร่อยมาก
จริงเหรอ
ดูแลตัวเองบ่ทันได้
อันนี้ไข่ตุ๋นเหรอ
ไข่ตุ๋นกุ้ง ไข่ตุ๋นกุ้ง
แล้วบอกว่าหกไม่ต้องเป็นไร
เออเออไม่เป็นไร มันหกก็ไม่เป็นไร พยายามอย่ากินให้มันหก
เออ
เราต้องดูแลตัวเอง
ต้อง ตอนไปเนี่ยห้ามแตกแยก ห้ามวิ่งไปทางอื่นนะ
โอเค
เดี๋ยวช้างมันตกใจมันทืบ แบนแต่แต่เลย คำว่าแบนเนี่ยรู้ไหม แบนแต่แต่
อ่าตอนนี้แม่นุ่ยก็อยู่ดงอยู่ป่าล่ะค่ะ วังหนึ่งนี่ค่ะ ไปนำพ่อใหญ่จัดเปิดเราไปกินข้าวกับตาทองนะคะ ไปบอกเพิ่นว่าคุณครูโทรมาบอกว่าจัดเปอร์มีสิทธิ์ไปทัศนศึกษาแทนรุ่นพี่ที่เขาป่วยนะคะ เพิ่นว่า หนุ่ยก็เลยไปหับเอาพ่อใหญ่จัดเปอร์ค่ะ นั้นแม่นุ่ยก็เข้ามาเก็บเห็ดค่ะ หลังจากส่งพ่อใหญ่จัดเปอร์ขึ้นรถบัสเรียบร้อยนะคะ แล้วถ้ามึงยามเขาลบมาเขาสิเว้าเรื่องสร้างเรื่องหยังให้เราฟังอีกบ่เห็ดก็ยังพอมีเก็บล่ะค่ะพี่น้องดินก็แห้งแห้งแต่ว่าที่มีส่วนใหญ่นี่มันสิเป็นเห็ดเห็ดจำพวกเห็ดเผิงค่ะ เห็ดเผิงขาวเห็ดเผิงไต้ไก่เห็ดเผิง เอ่อต่างๆเด้อค่ะเห็ดเผิง มึงค่ะบ่ทันได้หลายดอกพี่น้อง เขาเทื่อนึงแล้วก็ออกไปเอิ้นพ่อใหญ่จัดเปอร์แล้วก็ลบเข้ามาใหม่ก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะพอได้กินอยู่ปนใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ค่ะ อืมบรรยากาศก็คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิตกบ่ตกเนาะค่ะ มันมีแต่เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง ดอกกำลังงามๆ อันนี้เห็ดเผิ้งไตไก่ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เอิ้นว่าเห็ดเผิ้งกาแฟนะคะ เห็ดชนิดนี้ดอกหวานขาขม ติดขมนิดๆเด้อค่ะ แกงอร่อยมาก บางคนเอาไปผัดน้ำมันหอยเด้อค่ะ เห็ดเขาไข่เห็ดเผิ้งเขา
น้อย
ดอกก็น้อยน้อยตะลอดอยู่ค่ะ
ๆอีกดอกหนึ่ง เหมือนนี้ก็ได้แต่ของหน่อยวะ อ๋อดอกนี่ บาน ดอกอย่างใหญ่ นี่ โอ้ ดอกหนึ่ง โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้สองดอกสวยๆอีกดอกหนึ่งโอ้โห อืออือหากแม่นนำพี่น้อง แม่น
บอกนั่นนะ
เอาบรรยากาศการไปทัศนศึกษาครั้งแรกในชีวิตของพ่อใหญ่จัสเปอร์มาฝาก เอฟ ซี เด้อค่ะ การไปเทื่อนี้ของเพิ่นนะคะ เพิ่นเป็นน้องน้อยที่สุดในในกลุ่มในโรงเรียนแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันถึงเกณฑ์ที่สิได้ไปทัศนศึกษา แต่ว่ามีโอกาสเพราะว่ารุ่นพี่บ่สบาย เขาสละที่นั่ง คุณครูก็เลยโทรเอิ้นเด็กน้อยที่ที่อยากไปที่สิไป แม่นุ้ยก็เลยอนุญาตให้จัสเปอร์ไป เพราะอยากให้ไปลองนั่งรถไปกับหมู่ลองไปใช้ชีวิตเบิ่งเด้อค่ะ คุณตาเพิ่นก็ค่อนข้างสิเป็นห่วงแหละ แต่ก็ มันต้องไปเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อห่วงก็คือห่วง แต่เฮาก็มั่นใจในการดูแลเด็กน้อยของคุณครูศูนย์นี่เด้อค่ะ เพิ่นดูแลเด็กน้อยดีดีเด้อพี่น้อง อาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างนี่สะอาดสะอ้าน กับคงกับข้าวนี่ดูแลดีแฮงพี่น้อง สมกับที่ว่าเพิ่นอยู่ในในวัดเนาะ ถึงสิเป็นศูนย์วัด แต่ว่าก็โอเคทุกอย่างเลยค่ะ ไผอยู่ในเขตอำเภอรัตนบุรี ถ้าอยากให้ลูกก่อนเตรียมอนุบาลมาเข้าโรงเรียนแนะนำนี่เลยค่ะ ศูนย์วัดป่าหมู่สิบเอ็ดเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศภายในก็สิเป็นช้างเป็นหยังนี่ล่ะค่ะ มาแสดงเตะบอลเตะหยังให้เพิ่นเบิ่ง ช้างวาดรูปก็มีได้เพิ่นว่า หลังจากที่เพิ่นมาเพิ่นก็เว้าให้สาวนุ้ยฟังเนาะค่ะ ก็ค่อนข้างม่วน คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ